หัวใจเด้อบ่แม่นก้อนหินที่จะเบิดฮักและขอมาทิ่มไปห้อยพันเหตุผลที่จอนจะไว้มันคงจะบ่ได้คนที่มันจะไปจะดึงไว้สำใดมันคงจะบ่อยู่คนในใจเจ้าเป็นแสนเป็นล้านในนี้ก็บ่สู้ อันนี้บ่สู้อีกแล้วเจ้าบ่ได้หลายใจแต่ว่าเจ้านั้นหลายคน อ้ายนี่เริ่มสับสนกับตัวเจ้านั้นแล้วเด้อเริ่มท้อกับตัวเองในเรื่องราวที่ต้องเจอ เอ ที เอส เจ็ด ที ยา โอ้
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปาย มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยนะกับช่อง สาวม่วน ชวนยิ้ม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา reaction เพลงนะพี่น้องเนาะ มา reaction เพลงของน้อง TEMPLE-BOY ฮ้องคู่กับน้อง เอส ที เอส เจ็ดสาม นะพี่น้องเนาะ ส่วนผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า ในใจ สิเป็นจั่งใดนั้นไปติดตามรับชมฟังกันเลยเนาะตามมาเลย
Temple Boy
เอ ที เอ เจ็ด ที ยา
ข้อยมักจะถามเจ้าเป็นประจำว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นข้อยหรือบ่บั้นปลายชีวิตคนยืนข้างกายมันจะเป็นเจ้าหรือบ่มันเริ่มสับสนไว้อยู่ข้างหน้าว่ามันเป็นควันหรือหมอกเจ้าย้านคำถามแต่ข้อยนั้นย้านที่สุดก็คือคำตอบ In my mind เจ้าสำคัญที่สุดอยู่ในชีวิต In my life บ่โทษฟ้าโทษฝนโทษคนที่ต้องการจะไปและหลังจากนี้จะ tell you know about something ให้เจ้าได้รู้ไว้ Don't be shy Oh, never mind. Oh วันหนึ่งเจ้าเดินมาบอกว่าพอแล้วฮักของเฮามันพบทางตันก่อนพอแล้วคำสั้นๆเฮ็ดให้น้ำตามันตกในคำลำลาวันนั้นตอนนี้ยังตกใจจะบอกเบิ่งแยงเจ้านั้นบ่ได้ข้อยบ่มีสิ่งที่เจ้าต้องการเจ้านั่ง
สุดยอดขนาดวะ
happy อยู่พาราไดซ์เขาขี่รถหรูอยู่ภัตตาคารแซทที่เงียบเงียบข้อความส่งไปที่เจ้าบ่อ่านแต่งตัวเรียบๆชีวิตบ่ดีมันลาสการเจ้าคงจะอายเขาแฮงหมู่เพื่อนที่แนมเข้ามาบ่เคยได้ใส่ของแพงให้เจ้าได้แยงเข้าตาบ่มีเพชรอยู่ในคอบ่มีดีออกูสิให้ใส่สมเจ้าจะไว้บ่ให้รับประกันว่าอ้ายจะมั่นคงเหมือนเดิมเหมือนเคยทุกอย่าง Yeah เหมือนตายทั้งเป็นตอนที่เจ้าลา น้ำตาดีๆเจ้ามอบให้มา ให้คอยได้ตายเอาดินถมหน้า
หัวใจเด้อบ่แม่นก้อนหินที่จะเบิดฮักและก็มาทิ่มไปห้อยพันเหตุผลที่จะอ่อนจะไว้มันคงจะบ่ได้คนที่มันจะไปจะดึงไว้ส่ำใดมันคงจะบ่อยู่คนในใจเจ้าเป็นแสนเป็นล้านในนี้ก็บ่สู้อ้ายนี่บ่สู้อีกแล้วเจ้าบ่ได้หลายใจแต่ว่าเจ้านั้นหลายคน
เอสทีเอสเอสสาม
อ้ายนี่เริ่มสับสนกับตัวเจ้านั้นแล้วเด้อเริ่มท้อกับตัวเองในเรื่องราวที่ต้องเจอ เอ ที เอส เซเว่น ที ยา โอ้ โอ้โอ้โอ้เย่ ย้อนอดีตไปเบิ่งในคืนที่เฮาเคยวาดฝันไว้ ถึงแม้นฮักสองเฮาจะคงมีเพียงแต่หัวใจ ภาวนาให้ฮักเฮาสองของกันตลอดไปถึงแม้สุดท้ายความฮักสองเฮาต้องแตกสลายและจากกันไป โอ้ย สุดท้ายและต้องจากกันไป
ว้าวร้องไห้เลยวะ
ขอให้เจ้านั้นไปพบคนที่ดี
คันบ่ฮักกันแต่แรกเป็นหยังบ่บอกกันมาก็เจ้ามาตัวให้ความหวังลั่นออกมาเป็นวาจา สัญญาเพียงลมปาก ต้องการแค่ยามอยากแต่เจ้าบ่เคยจะแค่ความฮักที่คอยได้มอบให้ไปคันบ่มีใจแต่แรกเป็นหยังบ่บอกกันเลยดีกว่ามาตัวกันแบบนี้สุดท้ายก็เจ็บตามเคยโทรหาเจ้าตลอดคิดฮอดเพียงอยากกอดแต่ว่าบ่มีสัญญาณตอบรับจากเสียงหัวใจที่ขอ ขอให้โชคดีจับมือกับเขาเดินไปนานๆขอให้ฮักเขามันจบเพียงคำสาบานเฮ็ดกันได้จังใดไปดึงเข้ามาขั้นกลางไปพอผู้ไม่พอคนถูกใจที่ไม่เอาไว้กลางทางหากเจ้าข้างเดียวมันเจ็บหัวใจตอนโดนเท อ้ายมันสู้บ่ไหวเขาขี่รถใหญ่มีเงินเป ยอมรับความเป็นจริงในปัจจุบันนอนทูเดคำเว้าสุดท้ายที่เจ้านั้นเว้าให้จำมันได้ว่าอยู่เซ
หัวใจเด้อบ่แม่นก้อนหินที่จะเบิดฮักและก็มาทิ่มไปห้อยพันเหตุผลที่จะอ่อนจะไว้มันคงจะบ่ได้คนที่มันจะไปจะดึงไว้ส่ำใดมันคงจะบ่อยู่คนในใจเจ้าเป็นแสนเป็นล้านในนี้ก็บ่สู้อ้ายนี่บ่สู้อีกแล้วเจ้าบ่ได้หลายใจแต่ว่าเจ้านั้นหลายคน
ว้าวหัวใจเธอเป็นก้อนหิน
อ้ายนี่เริ่มสับสนกับตัวเจ้านั้นแล้วเด้อเริ่มท้อกับตัวเองในเรื่องราวที่ต้องเจอ เอ ที เอส เซเว่น ที ยา โอ้ โอ้ โอ้โอ้เย่
มาใหม่ เจ้าสำคัญที่สุดอยู่ในชีวิต ดินมาลายบ่โทษฟ้าโทษฝนโทษคนที่ต้องการจะไปและหลังจากนี้จะ tell you know about something ให้เจ้าได้รู้ไว้ Don't be shy oh never mind Temple boy.
ว้าว สุดยอดขนาดเพลงนี้สุดยอด จบลงไปเนาะพี่น้องกับผลงานเพลงในใจ ซึ่งฮ้องโดยน้อง TEMPLE-BOY และน้อง เอส เอส เจ็ดสาม นะพี่น้องเนาะปาติโทผลงานนี่สุดยอดขนาดพี่น้องเอ้ยไอ้มีเนื้อหาสาระโอ้ยอกหักคือเก่าพี่น้อง <laughs> อกหักว่ากันนั่งเศร้ากินเหล้าขาวไปบ่ต้องซีเรียสหยังหลายนักฮ้องคุณภาพทั้งนั้นเด้อชื่นชมชื่นชม เอฟ ซี เอฟ ซี เช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องเนาะไผเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฉะนั้นคลิปนี้สาวม่วนชวนยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย.